อุ้ยกัด อุ้ยขาดเลยอื้อหือ จะเหยียดตกกัดเลย วิ่งวิ่งนั่นไง วิ่งวิ่ง นั่นไง วิ่งวิ่งนั่นไง กัดแล้วโอ้โหกระเด็น อยู่อยู่ อยู่ ไซโล โอ้โหดันมาอย่างใหญ่ดูรู้เลยว่าใหญ่งัดกระเด็นครับไซส์นี้ อ่า กัดเป็นกบไฟนะครับสีแดง อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านานาทุกทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมดรีมวัดเว่านะครับผมเช้านี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอลำลูกกานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เหมือนเดิมว่าผมออกมาหาตีปลาช่อนข้างทางปลาชะโดข้างทางนะครับผมถือโอกาสมาเจิมลอกใหม่ด้วยนะครับ ลอกก็จะเป็นนี่เลยครับที่ผมได้มาใหม่ไดว่าคาทูล่า เอส วี ที ดับเบิลยู นะครับปีสองพันยี่สิบสองนะถ้าผมจำไม่ผิด ตัวนี้เป็นหมุนขวารอบเจ็ดนะครับคันเป็นคันมาจิติกนะครับคันสองท่อนนะครับ เวทอยู่ที่เจ็ดสิบสี่มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ยาวน่าจะหก หกฟุตแปด หกฟุตเก้านี่แหละแต่มันเป็นคันสองท่อนนะครับสาย พี อี ผมใช้ หนึ่งจุดห้า นะครับของแบรนด์ฟิชชิ่ง ช็อคหน้าผมใช้สี่สิบปอนด์นะครับ แล้วก็กิฟล็อกสแนปเบอร์หนึ่งนะครับเหยื่อที่ผมจะใช้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้เป็นเจ้ากบไฟนะครับผมอาจจะมีรุ่นอื่นบ้างนะครับก็เลือกดูตามสภาพหมายเอานะครับผมมันกัดตัวไหนผมก็ใช้ตัวนั้นนะครับผม โอเคครับไปลุยกันเลยครับผม มาถึงยังไม่ได้ตกปลาเลยทุกคนฝนตกโอ้โห วันที่ทำงานนี่แดดเปรี้ยงเลย พอออกมาตกปลานี่โอ้โห เซ็งเลย ดูดิ ฝนตกนะครับ ดีนะมีดีนะผมมีที่หลบ มันมีศาลาว่าน่าจะเป็นร้านข้าวมั้งตรงเนี้ย เดี๋ยวมันหลบก่อนครับ รอฝนซาเดี๋ยวค่อยลองดู ภาวนาให้มันหยุดเร็วๆ <laughs> ไม่งั้นนี่ไม่ได้ตกปลาแน่เลย โอเคครับผม น่าโดนครับทุกคนเหลี่ยมนี้ โอ้โห ตัวโคตรใหญ่เลย ตูม ลงน้ำเป็นที่เรียบร้อย เป็นไรเนี่ยลอก โอ้ เสียงแก๊ดแก๊ดแก๊ดเลย อุ๊ย อุ๊ย ขาดแล้ว ขาดแล้ว อุ้ยหลุด โอ้โห เบรกลอกหวาน โอ้โห บอกแล้วมันน่าโดน แม่ ตัวแรกก็ปล่อยซะแล้ว เบรกลอกหวานนะทุกคน วัดไม่เข้าเลยอะ โอ้โห อะไรวะ เสียดายเลย แม่ ตีเหยื่อตกลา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 กมาเขย่าเขย่ากัดปึ๊กเลยนะ เบรกหวาน ลูกปืนเสียง อุ้ยกัดเลย อุ้ยกัดเลย อื้อหือ ตีเหยื่อตกกัดเลย โอ้ยไซโลเออลื่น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 ไซโล เออลื่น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  ลื่นลื่นลื่น โอ้โหเละหมดเลย คุ้มไหมเนี่ย คุ้มแหละ ช่อนใหญ่ เต็มปากอุ้ย เต็มปากเลย อุ้ยเดี๋ยวดิเต็มปากเลย เฮ้ยเดี๋ยวดิอย่าโดดอย่าโดด ยกเลยอือหือ ยังลื่นด้วย โคตรหยาบเลย ฝนเพิ่งตกนะทุกคน นี่ไง โอ้โหขึ้นไม่ได้ พื้นมันลื่นนะ เละเลยผม ตีเหยื่อตกดูดเลยนะ อือหือ เละเลย มาแล้วครับทุกคนปลาตัวแรกนะครับ โอ้โหเมื่อกี้ผมลงไปเอาลื่น <laughs> ดูดิ โอ้โห ขี้โคลนเต็มตูดอะ ไซโลนะครับผม ตีเหยื่อตกดูดเลยนะ นี่ ปลาช่อนนะครับผมนี่ ไซโล ไซสวยแล้วครับผม ครับผมน่าจะประมาณโลนึงครับปลาช่อนตัวนี้ กัดกบไฟนะครับสีม่วงเข้าไปเต็มๆเลย มันมีอีกตัวหนึ่งที่กัดแต่กัดอยู่คนละฝั่งนะครับผมวัดแล้วเบรกลอกมันมันหวานไงผมไม่ได้ตั้งเบรกตึงนะครับ บวกกับคันอ่อนด้วย ไอตัวนี้ก็คือเหยื่อตกปุ๊บ เหมือนผมส่งสายให้นะกด free spool สายวิ่งผมก็วัดสวนเลย ไซโลนะครับผม ดีไม่หลุด ลงไปเมื่อกี้ลื่นด้วย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวตามกันต่อกบไฟนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชาเป็นเหยื่อของนานัทนะครับผม มาเจิมลอกใหม่นะครับผมได้เรื่องครับ ไปเดี๋ยวตามกันต่อกบไฟสุดยอดมากครับผม กัดโอ้โห แม่ กัดอะไรวะ สายหย่อนด้วยกัดกระชากไปเลยเหยื่อตกรูปดูดเลย น่าจะคายก่อนนะ เอาใหม่เอาใหม่ นอนอยู่นั่นพอดี วัดว่าวเลย ตีไปอีกทางดันไปอีกทาง หายเลยว่ะ บว้า ตาย น่าจะลูกปืนแห้งอะ ร้านอาจจะเก็บไว้นานไง ผมมาผมก็เหมือนผมหยอดไปอยู่นะหยดหยดสองหยดเนี่ย วิ่งวิ่งนั่นไง วิ่งวิ่ง นั่นไง วิ่งวิ่งนั่นไง กัดแล้วโอ้โหกระเด็น อยู่อยู่ อยู่ ไซโล เมื่อกี้ตามผมมากัด มา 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 อุ้ย อุ้ยอุ้ยเดือดโดดดิ อ่า โอ้ยปลาของนี้มีแต่ไซส์นี้ทั้งนั้นเลย มาแล้วครับทุกคนตัวที่สองของวันนะครับตีย้ำอยู่หลายไม้เลย ผมตีย้ำตรงนั้นประมาณ สามสี่ ไม้นะพอไม้นี้ก่อนที่มันจะกัดมันดันมาก่อนผมคิดว่ามันจะไม่กัดนะ ผมก็ชะลอเหยื่อเขย่าเขย่าเขย่านะครับตามมาดูดนะผมกดส่งสายให้สายวิ่งนะครับ สวนกระเด็นครับ ไซส์น่าจะโลครึ่งได้เลยตัวนี้ ถ้าไม่โลครึ่งก็ประมาณโลไปโลสองไปเนี่ย ยาวเลยศอกก็อ้วนๆนะดูดิ แต้มที่สองของวันนะครับผมว้าว สุดยอดเลยคลองนี้ มีแต่ปลาไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลย กัดแต่ละตัวนี่แบบไซส์นี้เลย อ่ะ โอ้โห หลังฝนตกนะครับ ผมนั่งรอฝนประมาณชั่วโมงกว่า แล้วพอมันเริ่มซาผมก็ออกมาตี ตีตากฝนก่อนพักนึงนะครับ แล้วมันก็หยุดแล้วเนี่ย แดดออกแล้ว ไซส์นี้ครับผม โอ้โห ดันมาอย่างใหญ่ ดู รู้เลยว่าใหญ่ งัดกระเด็นครับไซส์นี้ อ่ะ กัดเป็นกบไฟนะครับ สีแดง ติดข้างบนนะครับผม โดดดีจัดเลยตัวนี้ โอ้โห ไซส์นี้ น่าจะประมาณโลสองได้เลย อื้อหือ โอเคครับ เดี๋ยวตามกันต่อกบไฟนะครับ เหยื่อจากค่ายโคราชา ลองหามาใช้ดูครับผม ออกมาเช็คหมายนะครับ มาเจิมลอกด้วย เหมือนลอกผมไม่ได้หยอดลูกปืนเลย มันน่าจะเก็บไว้นานเกินนะครับ แล้วมันมีเสียงแก๊แก๊เหมือนน้ำมันแห้งอะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยกลับไปแก้ไข โอเคครับผม เดี๋ยวตามกันต่อกบไฟนะครับ เหยื่อจากค่ายโคราชา สุดยอดมากครับผม หมายสุดท้ายของเราวันนี้แล้วทุกคน ไม่รู้มันจะมีปลาหรือเปล่า หมายสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวผมต้องกลับละ เที่ยงละ มีเวลาแค่ครึ่งวัน ลอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วย สงสัยต้องกลับไปล้างลูกปืน เก็บไว้นานจัด ตีแต่ละไม้นี่นึกว่าลูกปืนซิ่ง หนวกหูจัด แน่นะโคตรน่ากัดเลยเป็นไปได้ไม่มีปลา ไม่อยากจะเชื่อเหลือเชื่อจริงๆหมายโคตรสวยไม่ใช่พวกเอาไฟจี้ไปหมดหรอ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมน่าจะพอแค่นี้ครับผมได้เวลากลับแล้วนะครับตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับผมผมมีเวลาแค่ครึ่งวันนะครับ ผลประกอบการก็ถือว่าโอเคอยู่ครับได้มาสองแต้มนะครับแต่ที่ดีไปกว่านั้นคือผมได้ไซส์โลมานะครับสองตัวเลยนะครับผม เหยื่อที่ผมใช้หลักๆในคลิปนี้ครับก็จะเป็นกบไฟนะครับผมเป็นเหยื่อจากค่ายโคราชานะครับบายนานัทโคราชานะครับผม มาเช็คหมายเฉยๆครับก็พอมีตัวกัดครับผม หลังฝนตกนะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากนาๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม